<clears throat>
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงป้านาอาค่ะ วันนี้แม่แป้งอยู่บ้านนะคะกับคุณพ่อนะคะ สวัสดีครับก่อนเลย ค่ะวันนี้ คือ ทั้งสองคนต้องกักตัวอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าไปเจอคนคนหนึ่งนะคะ พี่คนหนึ่งที่เขาติดโควิดนะคะ แล้วก็ หัวหน้าของคนนี้เขาติดโควิดนะคะ ครอบครัวแม่แป้งต้องกักตัวอยู่บ้านนะคะ ไปไหนไม่ได้ ทีนี้จะมาทีนี้มีเวลามาตอบคำถามของเพื่อนๆและลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ เริ่มคุณพ่อก่อนเลยเนาะบางคนก็อาจจะ อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อเนาะอ่ะคุณพ่อ Vad heter du ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
Jakob? Va?
Vad heter du kan prata
Jakob heter jag.
โอเค <laughs> เอ่อชื่อยาคอบนะคะอ่า
<laughs>
Hur gammal är du
Oh, vet jag inte.
โอ้ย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 ตอบไม่ได้ว่าตัวเองอายุเท่าไหร่เพราะ
Eh,
ไม่
jag tror jag är fyrtiotre, fyrtiotvå, fyrtiotre,
อยากอายนะคะ
fyrtiotre.
สี่สิบสามปีนะคะแม่แป้ง แกสี่สิบสามปีแม่แป้งสามสิบเก้าปีนะคะห่างกันสี่ปีนะคะเกือบห้าปีเนาะ วอวอยปดูทำงานอะไรคะ วอยปดูแม
Jag jobbar som eh, webbdesigner.
ทำงานเกี่ยวกับดีไซเนอร์นะคะอยู่กับ เว็บไซต์นะคะ <laughs> ทำบริษัทของที่หนึ่งนะคะชื่อยบทิกนะคะ ส่วนแม่แป้งอายุสามสิบเก้าทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ
Mm.
<laughs> ก็ไม่ได้ง่ายนะคะเพราะต้องต่อสู้กับ ฝรั่งนะคะเยอะที่คนที่นี่นะคะเพราะว่าไหนจะภาษาไหนจะอะไรเยอะแยะนะคะการที่ได้มาเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่นี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วนะคะ ก็ Hur länge har vi varit ihop อยู่ด้วยกันมากี่ปี
Eh,
เอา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 ตอบได้ไหมตอบได้ไหมแม่จะไม่ช่วยเลยนะตอบไม่ได้นี่มีจกตากันแท้ๆ
eh,
แหละ
jag tror åtta år nästan, va?
อ๋อถูกต้องค่ะเกือบแปดปีแล้วนะคะ
Mm.
Om tre månader
Mm.
อีกสามเดือนนะคะก็จะเป็นแปดปีนะคะเจอกันช่วงปีใหม่ค่ะ
Mm.
แอมมีลูกด้วยกันกี่คน Många barn har vi ihop
Vi har ihop.
อ๋อ
Ett.
มีหนึ่งคนนะคะคือน้องเคนแค่นั้นนะคะ
Mm. Ken.
ส่วนน้องอเล็กซานเดอร์เป็นกับอีกคนหนึ่งของคุณพ่อเขานะคนนี้ก็ดีเป็นคนที่เลิกกันไปแล้วแต่ก็ยังช่วยเหลือกันตอนนี้ก็ แกเริ่มเขามันแกตอนนั้นแกยังอายุเล็กนะคะแกแบบกันเนี่ยแหละนิดหน่อยตอนเลิกกันก็มี จะหาเรื่องแม่แป้งนิดหน่อยแต่พอแกเริ่มโตขึ้นแกเริ่มมองเห็นอะไรดีขึ้น เดี๋ยวนี้ดีขึ้นมากมีอะไรก็แม่แป้งมีอะไรแกก็จะหยิบยื่นมาช่วยตลอดเลยนะคะคนคนนี้นะคะคือพ่อของน้องอเล็กซานเดอร์นะคะ อืม อ่าส่วนน้องสโรชาก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่ไทยนะแต่น้องมาโตที่นี่นะคะน้องมาตั้งแต่เก้าขวบนะคะ อ่า เอ่อที่ว่าลูกๆชื่ออะไรนะคะแม่แป้งมีลูกสามคน ลูกๆของแม่แป้งคนโตชื่อน้องสโรชานะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ส่วนอีกคนนึงคือรองลงมาคือน้องอเล็กซานเดอร์หรือน้องภูผานะคะ อายุเก้าขวบนะคะ เอ่อ ส่วนตัวเล็กชื่อน้องเคนนะคะ หรือเคนแคนเนตนะคะ อายุสามขวบค่ะ เอม Har du varit i Thailand? เคยไปเมืองไทยไหมคะ
Mm. En gång
หนึ่ง ครั้งค่ะ
i Thai.
<laughs> หนึ่งครั้งค่ะ
En gång, eh, en månad.
อ๋อ หนึ่งครั้งหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งประมาณหนึ่งเดือนอยู่ประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะ
tvåtusen, eh,
ไปกับแม่แป้งคนแรก
tvåtusensexton.
อืม Har du Thai fru förut? เคยมีเมียไทยเมียไทยไหมคะ ไม่เคยค่ะ <laughs> ไม่เคยค่ะ
No. <laughs>
แม่แป้งเป็นคนแรกค่ะ เอ่อ Varför kan du äta starka då? ทำไมถึงกินเผ็ดได้อ่ะ
Eh, tycker det är gott,
เขา
smakar mycket och eh, det är inte lika fet mat som svensk mat.
เขา
<laughs>
ก็คิดว่ามันอร่อยนะคะ มันมันเผาผลาญดีนะคะ <laughs> อ่า อันนี้จะมาเรื่องเห็ดกับผลไม้แล้วนะคะ ประมาณว่าเห็ดขายดีไหมและผลไม้ขายดีไหม เห็ดและผลไม้ขายดีมากค่ะ แล้วเป็นการที่ว่า คนบ้านเรานะคะ ประเทศเรามาเก็บผลไม้เยอะแยะมากเลยนะคะ นี่คือ มันเป็นการ ทำรายได้ของครอบครัวแม่แป้งเป็นนาทีทองของครอบครัวแม่แป้งเลยนะคะ แล้วก็ของของคนอีกหลาย ๆ คนที่อยู่ในสวีเดนนะคะ คนไทยที่ว่าชอบ ที่มีสามี support นะคะ ในการหา เห็ดหานู่นนี่ขายนะคะ อืม เออ ไม่มีคนเลี้ยงลูกให้เหรอถึงพาลูกเข้าป่าเงี้ย Har vi någon inte passar Ken så varför tar vi Ken till skogen?
Om vi inte har någon som passar Ken.
Vi har ingen någon.
Nej, vi har ingen så han får följa med och eh,
ไม่มีค่ะ
eh,
เราไม่มีญาติพี่น้องที่นี่กันค่ะ คุณพ่อเป็นคนจังหวัดเยินเฉปิงที่พ่อแม่แป้งกับพ่อไปบ่อยๆ ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วคุณแม่ก็ไม่มีญาติพี่น้องที่นี่เลย คือตัวคนเดียวต่างคนต่างไม่มีใครในนี้เลยนะคะ แล้วน้องอเล็กซ์น้องเคนจะเข้าลงเข้าที่เลี้ยงเด็กอีกสี่เดือนนะคะ แกก็จะเข้านะคะ เพราะว่าที่ที่เก่านะคะ อย่างที่เคยบอกไปเป็น ไม่รู้ว่าเคยพูดไป เขาไม่เอาเขาเราเคยเขียนไปบอกว่าวันนี้ลูกเราจะไม่มา แต่พรุ่งนี้เราจะเอาลูกเราไปไว้นะ พอวันรุ่งขึ้นเราเอาลูกเราไอเราเราเอาลูกเราไว้ไปไว้นะเขาบอกว่าไม่ได้แรกนะ ไม่ได้นับลูกของเธอว่าเธอจะมาวันนี้พ่อแม่แป้งบอกว่าลูกฉัน ฉันเขียนว่าเขาจะไม่ได้มาวันเมื่อวาน แต่วันนี้เขาจะมาปกติทำไมพวกเธอทำอย่างนี้ สรุปเอาลูกไว้พออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงโทรมาตาม แล้วก็บอกว่าลูก เอ่อมีแบบเป็นพยาธิในท้องอะไรแต่มีเด็กพยาธิในท้องแล้วมีแบบเด็กๆมีแต่แต่ไม่มีใครออกมาส่งลูกเรา แล้วก็ไม่มีพนักงานไม่มีครูพี่เลี้ยงมาส่งมา พูดเกี่ยวกับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วเคนเกิดอาการตื่นกลัวหนึ่งอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์เต็มต้องโทรไปปรึกษาหมอนะคะพวกแม่แป้งก็เขียนไปหาผอ.หรือผู้อำนวยการอะไรของโรงเรียนว่าเกิดอะไรขึ้นอธิบายมาเดี๋ยวนี้ลูกฉันเป็นอะไรเงี้ยแบบปิดประตูก็ไม่ได้นะตื่นนะคะ พวกแม่แป้งบอกยกเลิกที่อันนี้เลยบอกว่าแม่ฉันไม่เอาลูกฉันไปพวกเธอทำอะไรลูกฉันเนี่ย พวกแม่แป้งคิดว่าจะฟ้องนะคะแต่ว่าก็อันนี้แบบไม่ฟ้องนะคะ พวกแม่แป้งเซอึบอกเขาบอกเขาเขียนมาบอกว่าขอโทษขอโทษขอโทษแต่เดี๋ยวจะจัดการจะดูแลอะไรเงี้ยจะสอบถามเขียนสอบถามไปพนักงานบอกว่านั้นไม่รู้เรื่องไม่มีใครรู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะคะปฏิเสธกันหมดทีนี้ พอพอพวกแม่แป้งบอกว่ายกเลิกพวกฉันไม่เอาลูกฉันไปไว้แล้วอะไรเงี้ยเขียนมาบอกว่าถ้าต้องการที่จะเอาลูกไปไว้อีกเขียนตอบมาเร็วๆเลยนะคะพวกฉันยินดีต้อนรับใครจะกล้าเอาลูกเราไปไว้ทีนี้เราต้องหาพอเราหาที่ที่ใหม่มันต้องใช้เวลาสี่เดือนนะคะในการหาที่ใหม่ให้เด็กนะคะ โอเคก็น้องจะได้วันปีหน้าของเดือนมกรานะคะแต่ไม่รู้วันที่อะไรนะ เออ ประมาณว่าเห็ดมันปูขายดีไหมหรือมีชื่อว่า คันตะแรนนะคะเห็ดมันปูขายดีมากนะคะเห็ดนี้ราคา ที่แม่แป้งดูนะที่พวกแม่แป้งขายนะคะ ตอนแต่ก่อนเนี่ยพวกแม่แป้งขายหนึ่งกิโล หนึ่งร้อยแปดสิบโครนนะคะ หรือประมาณหกร้อยแปดสิบเจ็ดบาท แต่ถ้า เห็ดมันปูเขาเหี่ยวนะคะไม่มีน้ำหนักเราขายเป็นกิโลไม่ได้เราขาดทุนแน่นอนนะคะ เราก็จะลดเราก็จะ เขียนเป็นว่าขายสามลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบโครนนะคะเป็นประมาณ ที่เป็นเงินไทยห้าร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะคะ ก็ก็จะสลับกันไปอย่างเงี้ยถ้ามันมีน้ำหนักฝนตกบ่อยอะไรเงี้ยเราก็จะขายเป็นกิโลแต่ถ้ามัน แห้งนะคะเห็นแห้งอย่างที่เห็นนะมันเหมือนใบไม้เลยนะ แล้วก็จะขายเป็นลิตรเอาค่ะ เห็ดดำขายดีไหมราคาเท่าไหร่เห็ดดำขายดีมากเห็ดเห็ดดำขาเหลืองเห็ดดำขาส้มเห็ดดำขาดำอะไรเงี้ย มันมีชื่อว่าทรัตคันตะแลนนะคะขายดีมากค่ะเพราะส่วนตอนนั้นพวกแม่แป้งขายแค่ อ่า สามลิตรห้าสิบบาทห้าสิบโครนนะคะหรือประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทแต่เดี๋ยวนี้มัน คิดว่ามัน ยังไม่มีใคร ขายหาได้เยอะอะไรเงี้ยเพราะแม่แป้งก็เลยต้องรีบกอบโกยไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราก็เลยขายสามลิตรร้อยร้อยร้อยโครนหรือประมาณเอ่อสามร้อยแปดสิบสองบาทนะคะ ก็ถ้าแบบ มีเยอะๆมีคนขายเริ่มขายเยอะนะคะเราก็จะลดลงมานะคะเหมือนเดิมประมาณสามลิตรห้าสิบห้าสิบโครนอะไรเงี้ย หรือประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท เราต้องรีบเราต้องรู้จักปรับเปลี่ยนนะคะ อ่า เราไม่ได้ขายแบบเอากำไรเยอะแยะจนแบบไม่มีลูกค้า เราไม่ได้ตกปลาเอากินปลาตัวใหญ่ทีเดียวนะคะ เราจะกินไปเรื่อยๆตกก็มันจะเหมือนการเปรียบเทียบมันตกปลากินไปเรื่อยๆเอาเป็นฝูงค่อยๆกินค่อยๆไปนะคะ ก็เลยต้องขายประมาณนี้เพราะทุกคนเขียนมาว่าเราขายถูกมากอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามันยังไม่มีคนขายเลยในทีนี้พ่อแม่แป้งก็เลยขายสามลิตร ร้อยโครนคือขายหมดเกลี้ยงแล้วค่ะเพราะมันเขาแย่งกันซื้อเยอะมากอะไรเงี้ย เอมแล้วมาที่เรดเบอร์รี่นะคะที่เขาเรียกว่า lingon ในภาษาสวีเดนนะคะ อันนี้ก็ขายดีมากนะคะแม่แป้งก็ขายหนึ่งลิตรสี่สิบโครนนะคะหรือหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทบลูเบอรี่เหมือนกันค่ะบลูเบอรี่ขายดีมากก็ขายหนึ่งลิตรเหมือนกันสี่สิบโครนหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทนะคะ ก็นี่ค่ะเป็น แล้ว เงินไปไหนไปทำอะไรกับเงินนะคะเงินมันแบ่งใช้จ่ายในบ้านแบ่งส่งบ้านซื้อสิ่งที่จำเป็นเกี่ยวกับพวกเห็ดเข้าป่านะคะซื้อถุงเท้ารองเท้าซื้อบูทนะคะ ห้าคนนะมันเท่าไหร่ไปแล้วนะคะซื้อบูทใหม่แล้วก็ซื้อ เสื้อกันฝนใหม่ให้ทุกคนเลยนะคะทั้งตัวเองของลูกสาวของลูกๆทั้ง ลูกของน้องเคนน้องอเล็กและคุณพ่อนะคะทั้งบูทนะคะแล้วก็บูทก็พูดไปแล้วเนาะแล้วก็เสื้อไอ อะไรกางเกงกันฝนนะคะ ซื้อทุกอย่างที่จำเป็นซื้อมีดใหม่นะคะแต่คุณแม่ไม่ใช้แม่แป้งซื้อให้แค่ลูกแล้วก็สามีนะคะให้ลูกสาวแล้วก็สามีนะคะ ซื้อถังคู่ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเห็ดหมดเลยไม่มีอะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยนะคะแล้วนี่ค่ะซื้อได้ซื้ออันนี้นะคะโทรศัพท์นะคะมันเป็นของ OnePlus นะคะ อันนี้ ดีมากค่ะอันนี้ไม่คิดที่แรกคิดว่าจะซื้อให้ตัวเองนะคะ หัดใช้แล้วแต่ว่าแม่แป้งคิดว่ากล้องมันไม่เหมาะกับการถ่ายทำวิดีโอทำคลิปนะคะแม่แป้งคิดว่า จะให้ลูกชายนะคะให้น้องน้องอเล็กซานเดอร์นะคะแล้วซื้อสองอันนะคะอันนึงให้คุณพ่ออันนึงให้คุณอันนี้จะให้อเล็กซานเดอร์นะคะ ซื้อในราคาหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบโครนนะคะประมาณ สี่พันเก้าร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ ก็ไม่ได้แพงเลยค่ะใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของใหม่เอี่ยมดีด้วยค่ะอันนี้จะให้ลูกชายนะคะ ตอนนี้ลูกสาวเขากำลังกลับไปเรียนนะคะเขาเรียนนะคะเขากลับเขาตัดสินใจกลับไปเรียนใหม่นะคะแต่ว่าเขาก็จะทำงานเสริมไปด้วยนะคะแล้วเขาก็ได้เงินช่วยเหลือจากโรงเรียน ในการเรียนด้วยนะคะ อืมนี่ค่ะเขากลับมาเขาได้อะไรมาให้คุณแม่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แป้งได้นี่ให้ตัวเองด้วยนะคะ <laughs> ชาดา หนึ่งปีหนึ่งครั้งนะคะไม่ใช่สิสองปีแล้วเนาะ ซื้อให้ตัวเองนะคะเป็นครีมแล้วก็ น้ำมันนะคะพอฤดูหนาวจะมาแล้วนะคะ มันเหมือนเซรั่มน้ำมันช่วยไม่ให้หน้าเราแห้งเกินไปนะคะอันนี้เป็นครีมปกติธรรมดานะคะ แต่ว่าลูกสาวเขากลับมานะคะก็ได้อะไรมาฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะเขาได้อันนี้ค่ะ เป็นหูฟังไร้สายมาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะอ่าแล้วนี่ค่ะ แล้วเขาได้ของเล่นมาให้น้องๆนะคะ ได้ที่ขีดที่เขียนและของเล่นมาให้น้องๆนะคะ นางได้แบบราคาพิเศษไงไปลงเรือแล้วนางได้อันนี้มาให้คุณแม่นะคะ เป็นเซตเป็นชุดเลยค่ะ หอมมากเป็นกลิ่นมะลินะคะ เป็นกลิ่นมะลินะคะ เซรั่มนี่กลิ่นมะลิเลยทองคำนะคะ มีทองคำมีทองทองคำเปลวนะคะไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรอะสีเหลืองๆน่ะ เนี่ยเป็นเซรั่มที่แบบแบบหอมมากเลยนะคะ เป็นของ L'Oreal ค่ะ นี่ค่ะกลิ่นนี่หอมมากกลิ่นจัสมินเลยค่ะ กลิ่นมะลิที่แม่แป้งชอบมากเลย อันนี้ก็เป็นครีมสำหรับวันต่อวันไอของ day cream นะคะ เป็นอย่างเงี้ยหอมมากค่ะ ชื่นใจ อืมและเป็นที่มาร์กหน้านะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ยังไม่มาร์กเลยค่ะ ยังไม่เอี่ยมเลย ยังไม่มาร์กเลย เดี๋ยวจะลองมาร์กดูคืนนี้นะคะ แล้วเป็นชุดมานะคะ แล้วนี่ค่ะ เป็นลิปสติกสีแดงของ L'Oreal แบบกลิ่น กลิ่นกุหลาบแดงสดมากค่ะ หอมมากนี่ที่แม่แป้งทาแบบติดทนนาน กันน้ำได้ด้วยค่ะ อย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะ นิดๆหน่อยๆมาพูดมาคุยนะคะ บางคนก็อาจจะอยากรู้เกี่ยวกับตัวของครอบครัวแม่แป้งนะคะ ก็นี่ค่ะมาอธิบายให้ฟังมาเล่ามาให้ฟังว่าเป็นยังไงกันนะคะ แม่แป้งและอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะมาขอบคุณ สามพัน sub นะคะ สามพัน sub ได้แล้วนะคะ สามพัน sub กับอ่าหกสิบคนนะคะ หกสิบสี่ คนแล้วนะคะ สามพัน sub หกสิบสี่ คนนะคะที่ติดตามขอบพระคุณมากๆค่ะ ได้เร็วมาก เย่ๆเลย
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับก่อนจ้าเดี๋ยวครอบครัวแม่แป้งต้องลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อยๆแม่แป้งด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวพาเข้าป่าหาเห็ดกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>